ยิงมันเลย เข้าช้าเอง
โอ้ยแม่งเอ้ยภาพไม่โหลด โอ้แหลกด้วยเออแหลก
ทำไมมันไปเข้าปะ
โอ้
เออ
ดูดิ มันคือเกต
เออ เออ
มันไหนมา
อ้าวไปนั่น
แหลก
กูยืนอยู่ตรงประตู
โอ้แหลกเลยวะ
ไม่ค่ะ
แหลกเลยวะ แหลกวะ โอ้แหลกแหลกแล้ว
แล้วจะไปแล้ว
คุณ คุณกินยา
เล่นกากขออภัยด้วยครับ
อยู่มันจะได้ให้ผมเข้าประตูแล้วที่ผมเดินเข้าประตู เฮ้ยมาเตอร์ มาเตอร์สปริงเกอร์ขายไปซื้ออ่ะ โอ้ย
อ๋อ
ยิงไหม มองเห็นความ
ตึง
เพื่อมองไม่เห็น
ตึงตึงตึง
เดี๋ยวเหรียญเสียนะไม่ได้ปัดวันนี้แม่ได้แปดบาทแล้วนะ
ทาง
ครับ
เมื่อวานได้หกบาทใช่ไหมวันนี้พี่แม่เพิ่มเข้ามาอีกอีกสองบาท เข้าใจไหมแม่แม่พูดไหม
โอ้
ครับ
คิว เอ่อมาเตอร์สปริงเกอร์ขาย
โคตรแหลกเลย
ตอนนี้เห็นแล้ว นี่เลยค่าเล่นอะไรอ่ะ
โอ้ย เล่นกากโทษทีนะครับ
เกิด
เพราะว่าผมเล่นกากเกินโคตรตึงอะเล่นกากมากอะ
ไง วันนี้เราจะมาเล่นฆ่าหนีตาย
เล่นโคตรกากโคตรตึงเล่นโคตรกากอะ
เราเคยเรียกกันว่า บ้านใหม่ใกล้
เพราะว่าเน็ตกาก
ไปเข้ากันเลยไอแอนจำตอนนั้นได้ไหมที่เราพาเจเล่นซ่ากับสร้างหรือตายอ่ะ
ฮะ อย่าเพิ่งกูถ่ายคลิปอยู่อย่าเพิ่ง
บ้านใหม่ไกลค่ะ
โอ้แหลกแหลกโอ้ย โดนตีไอ้โดนตีไอ้พวกแหลกโดนตีไอ้พวกแหลก อ้าวตาย
กดตัวมาสร้างคนเดียว มาวันนี้เราจะมาเป็น introvert กันเลยค่ะ ปึ๊บ
แม่งเอ้ยแหลก
เดี๋ยว
กูตายเลย
เด็ดว่ะ
โอ้ อยู่รอดกันได้ไงวะ
แปลว่ามันสิ
แหลกแทบตาย
เตอ
แหลกแทบตายคนอื่นไม่เล่นโทรศัพท์แม่งไม่แหลกกูแหลกแทบตาย
ใครมันเป็นสร้าง
ว้าย
ล้ำเลิศ
แหลกแหลกเอาเข้าไปอืมแหลกแม่งเลย
ล้ำเลิศเกิน
อืม นี่กัน ไปรอให้เกมเข้าเลย ระหว่างรอ ไม่รอตัดคลิปเลยดีกว่า
บนนั้นน่ะ
โอเคนะครับ ตอนนี้เกมเริ่มแล้วไอ้เหี้ยแสดงเฉยอีกแล้ว
เรามาเล่นได้นะ
แหลกตายโอ้โหมันมีสามคนตายเลย
มากับข้าก็ได้นะ
ตายแท้ๆไอ้
เราและเราก็จะมารีวิวบ้านใหม่ใกล้ฉัน
ตายแท้ๆเดี๋ยว
นั่นคือเราจะทำการรีวิวบ้านใหม่ใกล้ฉัน
นี่ก็เดี๋ยวกราฟิกเท่าไหร่วะ ถ้ากราฟิกเยอะกูตาย ฮะ
เรารู้วิธีแล้วว่าจะต้องสร้างยังไง
อันนี้ก็กากอยู่นู่นหว่า แต่กูก็เด็ดกากเหมือนกัน
เพราะว่าเรื่องนั้นข้ารู้แล้วและตอนนี้มันจะหมดเวลาแล้ว
แตกหนึ่งแตกหนึ่งตาย
My God ไปหมดแล้ว
ไม่ไม่อย่าทำแบบนี้อย่าทำแบบนี้สแลชสแลชอย่าทำแบบนี้สแลชกดสแลชอย่าทำแบบนี้กดสแลชอย่าทำแบบนี้กดสแลช โอ้ค้างค้างเออเออ
ได้รีวิว
เอา เอา เอา
จึ๊บ จึ๊บ
โอ้ยโดนตุบ
จะลงจะลงจะลง
อย่าอย่าอย่ากูไปเรียนศึกษาลุงสมานมา
มีใครจะเล่น แบบรีวิวบ้านใหม่ใกล้ฉันไหม
ไปเรียนสถานไปเรียนสักรอบสิบพัน ไปเรียนทักษะลุงสมานมาโว้ย
ตายนั่นแหละแบบนั้นแหละที่เราบอกว่าแบบบ้านใหม่ใกล้ฉันเพราะเราเคยพูดประโยคนั้นเอาไว้
เอาหายไปไหนวะ
เช่า
เอามันหายเอาเอามันหายตัวไปเลย เอา อยู่ไหนวะ
จะดูอีกที
รู้แล้วอยู่ไหน
หนูมองดูใจ
โอ้ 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 เหลือคนสุดท้ายกูตายเนี่ยกูเหลือคนสุดท้ายกูตายเนี่ย
สร้างเป็นบันได
เออแหลกแหลกเลยวะ โอ้ยโดนกูแล้ว
มาอยู่ได้นะคะมาอยู่ได้ค่ะ
ไปไหนอีกเอาเอาไปไหนอีกอะ
อยู่ได้นะคะ
แตกหนึ่ง เลื่อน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 กูเลื่อน โอเคครับมาเริ่มตอนเริ่มเกมมันเลย
ได้ คุณก็ทำได้ปุ๊บปั๊บมา
โอ้เกลียดไอ้นี่เกลียดไอ้นี่กูเกลียดเกลียดไอ้นี่
พา อ่ะฮะ
เกลียดไอ้นี่เกลียดมาก
ใครๆก็ทำได้คุณก็ทำได้เช่นกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บ
ยกยกยก
ปั๊บ
ยก
ใครมันตั้งเป็นประเทศอิตาลีเลยวะ แม่งแดงขาวเขียวโอ้โห
โทษทีพวกกูหลอนเกินแม่งหลอนเจสัน
โอ้ยมาอยู่ไกลจากผู้คนจังวะ มาค่ะวันนี้เราจะมาเชื่อมสะพานกันให้เพื่อนรีบรีบมึงรีบเดิน
ตายแล้วอ๋ออืม
รีบเลยกรุณา
หนีก่อนเลยเหลือแค่สองคนที่มาแล้ว
กด
ค่ะ
เหลือสองคนที่มาแล้วเหลือสองคน
ข้าว่าจะทันไหม
โอ้โห มันอยู่ตรงนี้ด้วย
โอ้ย
ฮะ เอาเอากูรอดเฉยเอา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 รอดเฉยเอา
อ๋อเรื่องใช้เออ
เอาติดสตันไปห้าวิแม่งแม่งแม่งเอ๋แม่งนึกว่าจะอันนี้ เออผมไม่ได้ทีมนะทุกคนอันนี้ผมไม่รู้ทำไมมันไม่ฆ่าผม
แน่ใจนะว่าไม่ได้ทีม
ไม่ได้ทีมมันเป็นคนมันไม่รู้มันเป็นใคร แม่งแม่งเห็นปุ๊บแม่งแม่งตอนแรกไม่ฆ่าแม่งสายหน้าสิตู จังหวะนี้ปั่นเครื่องเลยเอาเงินตึงๆ
เรียกเลี่ยง ฝนพิษ ฝนกรดไง ใครๆก็ทำได้ ใครว่า เอ เอฟ เค คุณก็ทำได้เช่นกันว่าว่าเอ้ยก็ใครว่า เอ เอฟ เค ไม่ตอนนั้นข้ากำลังสร้าง
No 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 bro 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 no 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 don't do it don't do it don't do it bro
เลย
don't do it don't do it
แบบ ใครมัน ใครมันอนุญาตวะ ฉันคิดอยู่คนเดียวเรื่องของฉัน
โอ้โอ้โอ้
ขณะที่เรากำลังมองเห็นหัวคิดเลยค่ะ เป็นคือ ก็อะไรนะมันมีอะไรสักอย่างนี่แหละ เขาอะเอ่ยว่า ใครใครก็ทำได้คุณก็ทำได้เช่นกันว่า เนี่ย แต่ ใครจะกูพูดตอนไหนกูเงียบดูอยู่กำลังฟังคุณพูดว่าใครใครก็ทำได้คุณว่าอะไร
แม่งเอ้ยโทรศัพท์กูกูเตียน
ยูฟาโตมาโต้ซี น่าเอามาเปิด
ทุกคนเดี๋ยวจะเพิ่งพวกไม่ต้องสงสัยกูแหลกกูแหลกกูแหลกกันไม่รู้
คุณ ใครใครก็ทำได้คุณก็ทำได้เช่นกัน ก็แบบคุก แบบ
เอ้า
อ๋อ
เอ้า
โปรเซส
เอ้า
โปรเซสมาเยือนอ่ะ
เดี๋ยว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 ไอไอไอนั่น
แบบแบบปุ๊บปาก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 
โอเคทุกคนในคลิปเมื่อกี้คงไม่สงสัยเลยหรอกเนาะ โทรศัพท์
บ้านสวยเลยเป็นบันได
ผม มันมัน
อ่าเป็นบันได บันได บันไดนะคะทุกคน
โอ้แม่งโอ้หยุดอีโมไปด้วยด้วย
โอริโอ
โทรศัพท์ผมมันมันเล่นงานผมทุกคนโทรศัพท์ผมมันจะมีปัญหาอย่างหนึ่งคือมันจะมีบางทีที่มันจะทำอะไรไม่ได้เลย คือต้องดับเปิดใหม่อย่างเดียวเว้ย แล้วฉากเมื่อกี้ คือผมมีปัญหาตรงนั้นแหละ
สร้างเป็นบ้านคือ แล้วก็
ไม่
เลือก
ไม่
ทาง
ไม่ไม่
ก็ออกได้ จะหมดเวลาแล้วรีบสร้างเลยแล้วกันบ้าน
ลูกกดต่อยทำไมวะ
บ้านไม่สวยไม่เป็นไร ว้าว โอ้ไม่นะ
ว้าว
ไม่นะ
รอดเฉย
เธอปีนขึ้นมา
รอดเฉยไอตึงจัด
ปีนขึ้น เธอต้องมั่นใจในตัวเอง
<coughs> เพื่อนไอมาช่วยแล้ว เอาหายเอาเอาเพื่อนหายเอา
ทำได้คุณก็ทำได้เช่นกัน
เป็นไงวะ มันติด
เธอแบบ ไปไป ใครๆก็ทำได้ มาแล้วถึงแล้ว
โอเคทุกคนรอบนี้โนริ
อยู่บ้าน
ซึ่งผมเกลียดโนริเข้าไส้เลย เพราะแม่ง skill บล็อกมาทำอะไรกับ skill โนวามันไม่ได้ ปาโนวามาบล็อกปุ๊บไม่ได้ skill ต่อยบล็อกทำไม
กินข้าว อืม อืม โอ้ยหลุดแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ใช่ใช่ไหม เออใช่ด้วยเว้ย ตัวป้อม ตัวป้อม
ทุกคนจะสามทุ่มแล้วผมอาจจะใกล้ได้ หายไปแล้ว
ต้องทำอะไร ไอถ่ายคลิปตึงๆเล่น Forsaken ตึงๆ โคตรตึงอ่ะเน็ตกาก
ไม่เป็นไรอ่ะ
อย่าทำผมอย่าทำผมเป็นผู้เล่นใหม่ <laughs> อย่าทำอย่าทำเลย โอ้ย This is so <laughs> โอ้ต้องทำไมวะ ไม่ไม่อย่าทำเกตอย่าทำเกตไม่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  ไม่ไม่ไม่อย่าทำอย่าทำอย่าทำ ไม่ไม่อย่าทำ
ไอ้เหี้ย คุกคามทางเพศ อะไรหรอ นี่คือการคุกคามทางเพศอย่างแท้จริง เปล่าแค่จะพูด คือไอ้ไอ้ชาเธอมันเล่นบูเฮเว่นแล้วทีนี้
ไม่เงย บล็อก ต่อย
อะไรนะไม่รู้อะไร แล้วทีนี้มันก็แค่ตอบเป็นแฟนไปเล่นๆแล้วมันก็รู้สึกว่าแม่ง ไม่ดี
เรียบร้อย
เลยบอกว่าเออไม่เป็นแฟนแล้ว เอ้ยนี่มันก็มาดราม่าแล้วนะพี่ อ้าว มันออกเกมแล้ว
โอ้ เลย แบบนั้นเลย
ไม่ไม่ไม่หมายถึงไอ้พาเพลินมันออกเกมแล้วมันน่าจะกลัว
บางคนไม่เห็นออกเลย
พามอ่ะ เชื่อป้าไอ้พาเพลินบอกว่าไม่ก็คือไม่ไงแล้วไม่ก็บอก อ่ากูไม่ทำอะไรมึงหรอก เชี่ย รุ่นแรกอะอุบาททุกเรื่อง ที่นรก คือไม่ได้ คือพาเพลินมันเป็นเลส
มาจากไหนวะ
เข้าใจ แต่ไม่ได้เชื่อผู้หญิงไม่ได้เป็นอย่างนี้
มาจากไหน โอเคทุกคนนะครับตอนนี้มาตัดมาจังหวะเปิดเกม Forsaken นะครับนะ
เออตรงนี้มันนานอยู่เลย
ฮะ
มาเด็กเหรอ เอาเกมไม่โหลดเอาเอาเอาเกมไม่โหลดเอาอิบมาแล้วอิบอิบอิบละ
ไอ้ไอ้ ไอ้แพ้แพ้ดูนี่
อ่ะเพิ่งโหลดเอาเอาเอาอืมโอเครู้แล้วทำไมทำไมโหลดช้า
ข้ามพาเพลิน
อืมมันคุกคามยังไงอ่ะ
แม่งแฮกหลอนี่ ว้ายมาจากตอนสี่เหรอ
นั่นน่ะ
ไอพีมาจากตอนสี่เหรอ
ครับถ้าตอบเป็นไปกับมันหลังจากนั้น ก็เลยเปลี่ยนใจเพราะว่าดูมันไม่เหมาะสมและหลังจากนั้นมันอะก็คุกคามเลยแล้วมันก็งอ มันก็งอแบบมันก็ตามตื้อแล้วมันก็บอกว่า งั้นเราไปแล้วนะมันก็ไม่ไป
อืม
ตอนนั้นก็เลยด่ามันเพราะว่าตอนนั้นกลัวแล้วจริงๆกลัว แล้วหลังจากนั้นก็เลยก็เลยบอกว่า เราไม่ทำอะไร
เราแหลกจริงอ๋อแหลกจริงอ๋ออ๋อ
ก็เลยบอกว่า โอ้ เออเขียนเลยเรียบร้อย
อ๋อฟันทำไมอ๋อ ฟันตัวทำไมวะ
ไปลุมด่ามันเลย เราจะบอกว่ามันถูก คุณบิดาเธอหรอก
ไม่แหลกอยู่อย่าเพิ่งแหลกอยู่
เนี่ยเป็น
โอ้ย
คอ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  ไอ้เชี่ยใครมันอยู่ป สี่อยู่วะ
ใช่วะ
อีควายกูอยู่มหนึ่งละ
โอ้
คอพ่อเธอวะ
คุณ คุณไปจัดการเลยเรากลัวเรากลัวเรากลัวจริงๆตอนนี้เรากับพวกคุณตายแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
ไปจัดการมันเลย
เราจะต้องเป็นคนพูดสุภาพอ้าวมันหายไปไหนแล้วอะ
ก็มัน
นู่น
ไปจัดการมันเลยตอนนี้เรากลัวมากตอนนี้เราเป็น panic ตายแล้ว
อะเองเป็นเบนเทนเหรอ
ข้าเป็นแทน
ข้าเป็นเทน อ๋อนึกว่าเบนเทนขอโทษไอ้นั่นมานี่
ฮะ
เออ
มาครับ
อุ้ยสวัสดีครับ ทุกคนเดี๋ยวก็จะไปแล้วอ่ะ มันจะสามทุ่มแล้วอ่ะ
ได้นะนานๆอย่าเพิ่งสลาย เอ้าทำไมทำไมถึงไปแล้วอ่ะปกติเล่นนานกว่า
ต้องตั้งเวลากลับมาตั้งเวลาเหมือนเดิมแล้ว เพราะอะไร มันใกล้จะเปิดเทอมแล้วเขาบังคับให้ครูนอนเร็ว หนึ่งเก้าสิบต่อวัน
โอ้โหแล้ว
เปิดเทอมวัน
แต่แล้วคนแต่งตัวทำไมอุบาทจัง
เฮ้ยกระชับปูน
แต่มันก็ได้
มา
เขาก็แต่งอะไรก็เรื่องของเขาปะ
เออ อันอันไปไปไปกวนประสาท เอาเอาหนีทำไมอะ
อ่า อยากให้แต่งดีๆ เออ ได้ได้อยากให้แต่งดีๆ
มาวะ หอมไทย
ส่งมาไม่
แหลกแหลกไอ้ถ้าอยู่กับไอ้นี่แหลก
แต่ง
เอาไว้สุดท้าย
แม่ดีสุดแล้ว เออทับมันเลยทับมันเลย
เอา
ทับคนอื่นไม่ดีเลย
แตก
สองทุ่มห้าหกแล้วอ่ะ
เอ้ยก็อยู่กวนประสาทมันก่อน
เออเออกวน
พัว
อาแก
อ้าว อ้าว
แป๊ะ
บล็อกได้แต่ต่อยไม่โดน
ประสาท
ลดเสียงมันถึงแม่งเสียงมัน ลิขสิทธิ์แน่ๆ
เฮ้ยจ้า อันนั้นมัน
ปิดปิดเสียงมัน
บวมกว่า
อืมประมาณนี้
บวมกว่า
ช่วยคลอกติส
เจอคนปาก
บักอิสราเอล
เจอตัวเองหรือเปล่าวะ
ไม่โดน โอ้ยโดน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นายมันมานี่มานี่มานี่นายมันมานี่ไอ้นายมันมานี่มานี่มานี่ เนี่ยมาเฟียโซ เอ้
ลบนั่น
ยมาเฟียโซ
ไอพี่อยู่ไหนวะไอพี่
เดี๋ยวกูมาไปแต่งจอห์นโดแป๊บ
ไอพี่ ไอพี่
จอห์นโด
ไอพี่
จอห์นว่ะ มึงไม่น่าทัน
ทันอยู่แล้ว
สามนาทีอะนะ
ช่วย clock this
เปลี่ยนชื่อได้ปะ โทษทีผมเมีย
หาย
ใครมันไม่ใช่มึงไม่ใช่เมียอะไรวะ คุยกิน
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ตืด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  เอ้าเพื่อนปิดทางตัวเองทำไมอะ
ไอ้เชี่ย
ไอ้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 คนที่มันบอกว่าไอ้ที่มันคุกคามตีพาเฟิร์นอะแม่งโป๊โอ้มันโป๊กลางถนนเลยไอ้เหี้ย
อยู่
ไหนวะ
เนี่ย ใช่เหรอไม่ใช่คนละคน
ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้มันโป๊เมื่อกี้มันโป๊ตอนนี้มันไม่โป๊แล้ว
น่ารังเกียจอะ
นี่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 
ลิงกังกูลิกูลิกูลิวัชชาลิงกังกูลิงกังกูลิงกังกูลิกูลิกูลิวัชชาลิงกังกู
โอ้ยไอ้ไอ้ไอ้นั่นไอ้นั่นหาหาน้ำยาล้างตามาให้หน่อย แสบ
กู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 ไม่มองกูยังไม่มองกูยังไม่อยากมอง
กูตายแล้วเนี่ย นั่นไง
อิวอิวอิ
ช่วยช่วยช่วยด้วยช่วยด้วย
มันไปแล้ว
ไอ้นั่น
เฮ้ยไม่โป๊ดิมันใส่
แม่งเอ้ย
มันโต ไอ้นั่นหาน้ำยาล้างตา
มันโป๊
กูสลายแล้วกูสลายแล้วกูขอเวลาเพิ่มมาอีกหนึ่งนาที กูขอเวลาเพิ่มมาอีกหนึ่งนาทีกูเหลือเวลาอีกแค่
ศูนย์จุดสามสี่วิ มีคนเป็นเจ้าหญิง
แม่งเอ้ย